จำไว้นะคะ โลกใบนี้อะไรที่ทำออกมาเพื่อขายมันต้องขายได้ครูให้หลักคิดง่ายๆเลย คุณเช็คกับตัวเองแบบนี้นะหนึ่งสิ่งที่คุณขายคุณได้ประโยชน์จากการขายนั้นไหมได้เงินได้กำไรชีวิตคุณดีขึ้น มันได้ประโยชน์จากคุณติ๊กถูกเลยยังไงมันต้องขายได้ อย่างที่สองสิ่งที่คุณขายมันให้ประโยชน์กับผู้อื่นหรือเปล่า ลูกค้าเขาได้ประโยชน์จากคุณไหมสินค้าคุณมันแก้ปัญหาให้กับคนที่จ่ายเงินซื้อไปไหมถ้ามันแก้ปัญหาให้กับคนได้ ยังไงมันก็ติ๊กถูกขายได้ อย่างที่สามสิ่งที่คุณขายคุณเอาไปช่วยเหลือคนอื่นมากขึ้นหรือเปล่า เลี้ยงดูพ่อแม่ทำบุญบริจาค ช่วยเหลือคนลำบากยากจน เอาไปสร้างวัดสร้างโรงเรียน ช่วยเหลือสังคม ถ้าเกิดว่ามันช่วยแบบนั้นด้วยติ๊กถูกเลย ยังไงมันก็ต้องขายได้ ตอบคำถาม สาม ข้อนี้ให้ได้แล้วพูดเลยว่าทำไมคนอย่างฉันจะขายไม่ได้วะ ในเมื่อมันให้ประโยชน์กับฉันกับคนอื่นและกับสังคมขนาดนี้ ยังไงฉันก็ขายได้ และของที่ทำมาเพื่อขายมันต้องขายได้สิคะคิดแบบนี้และเชื่อมั่นและเชื่อใจลุยค่ะทำต่อเนื่องเท่านั้นรักษาระดับพลังงานและความเชื่อในตัวคุณยังไงก็ขายได้
Para bailar la bamba, para bailar la bamba se necesita una.